สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 6 มีนาคม 2515 เกือบ 5 ทุ่มครับ ช่องตองพรพรหม มาพูดมาคุยกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนนอนคืนวันนี้มาดึกนิดหน่อยครับ ก็จะ นำเรื่องทั่วๆไปมาพูดมาคุยกันพร้อมแจ้งเตือนให้ระมัดระวังในเรื่องสภาพลมฟ้าอากาศนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องอสม.ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ไปถึงไหนแล้วครับ506 เดือน 3,000 จ่ายวันไหนอะไรยังไงหักเท่าไหร่ชกสสม.ก็จะมาพูดคุยในคืนวันนี้แล้วก็มาตรการช่วยผ่านบัตรคนจนโครงการเพิ่มกำลังซื้อเป็นยังไงคนละครึ่งเฟส 4เป็นยังไงสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่จะมีคนละครึ่งเฟส 5หรือเปล่าอะไรทำนองนั้นก็จะมาพูดมาคุยกัน นะครับในค่ำคืนวันนี้แล้วก็เนื้อหาสาระหลัก เราก็จะมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าในแวดวงโซเชียล มีการแชร์ข้อมูลว่าผ่านระบบโซเชียลต่างๆมีคนได้รับรู้ข้อมูลนี้ไปเยอะแยะมากมายนะครับ เขาบอกว่าเหล้าขาวนะกินเหล้าขาว และกินยาเพนิซิลลินนี่ นะมีการรักษาโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้อันนี้ก็จะมาพูดมาคุยกันว่าเป็นเรื่องจริงไหม นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับช่องตองพรพรหมขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ ดึกๆเดือนๆก็มาเล่ามาฟังเล่า มาฟังเรื่องเล่ามาฟังเรื่องคุยกันนะครับขอบคุณจริงๆท่านทุกคนทุกท่านที่เป็นแฟนคลับตัวจริงเป็นผู้ที่ติดตามช่องไม่หนีไปไหน นะครับเราก็จะนำเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์มาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟัง นานๆทีมีคุย ดึกๆก่อนนอนครับ เอาเรื่องที่ใกล้ตัวก่อนนะครับลมฟ้าอากาศสภาพลมฟ้าอากาศทุกวันนี้อากาศแปรปรวนนะครับจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเนื่องจากมีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาจากประเทศจีนนะครับความกดอากาศสูงกำลังปานกลางนะครับแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสาน และตอนบนของประเทศนะครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มปกคลุมภาคอีสานแล้วตอนนี้ เมื่อมากระทบกับอากาศร้อน ที่ประเทศไทยนี่มีเป็นช่วงอากาศร้อนตอนนี้ นะครับก็ ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้น โดย จากข่าวจากสื่อเขาว่าวันนี้ 6 มีนาคมมีข่าวทางสื่อ เผยแพร่ออกมาแล้วครับจังหวัดชัยภูมิก็เสียหายไปหลาย เหมือนกันเป็นร้อยกว่าหลังคาเรือน ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายหลังคาเรือนโดนพัดถล่มปลิวเสาไฟฟ้าล้มไฟดับ นะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสำรวจตรวจสอบ ความเสียหายของราษฎรและหาทางช่วยเหลือต่อไปในขณะที่ ไฟฟ้าดับเสาไฟฟ้าล้มก็มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปปรับปรุงแก้ไขให้ กลับมาใช้งานปกตินะครับนี่ก็คือ พิษของพายุฤดูร้อนก็เท่าที่ทราบข่าวตอนนี้เล่นงานไปแล้ว ชัยภูมินะครับ แล้วก็ยังมีที่อื่นๆที่มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนและมีลม นะครับก็ติดตามข่าวที่ไหนมีฝนตกมีลมกระโชกแรงก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับเขาว่าเริ่มวันนี้6มีนาคมและจะส่งผลกระทบไปจนถึงวันที่8ซึ่งคืนนี้แหละครับคืนนี้ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่มีความเสี่ยงที่ ภาคอีสานเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตกภาคอีสานก่อนนะครับ ในขณะที่พรุ่งนี้ทีนี้วันที่7ใช่แล้ววันที่7วันที่7ก็จะมีภาคเหนือด้วย อีสานก็ยังมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตกพรุ่งนี้มีภาคเหนือด้วย ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก และภาคใต้ด้วยนะครับภาคใต้ตอนบนก็เริ่ม7แล้วก็8นะครับ คืนนี้ยังอยู่ที่ภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ แต่พรุ่งนี้จะเริ่มไปที่ภาคเหนือภาคกลางตะวันออกและใต้ตอนบนตามลำดับ นะครับก็สรุปแล้วในช่วงวันที่6ถึง8ทุกภาคของประเทศไทย ยกเว้นภาคใต้ช่วงกลาง ช่วงล่างช่วงกลางนะ ภาคใต้ตอนบนเนี่ยยังมีได้รับผลกระทบด้วยจะมีฝนฟ้าคะนองก็ ให้พี่น้อง ระมัดระวังครับอย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่าอยู่ใกล้ป้าย โฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรก็ ระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย เราจะแนบลิงก์ กรมอุตุนิยมวิทยาไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมได้กดดู แล้วก็สามารถดูได้ทุกวันมีข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวด้าน อากาศ ด้านฝนด้านลมต่างๆก็กดดูได้ทุกวันนะครับแนบลิงก์กรมอุตุนิยมวิทยาไว้ที่คอมเมนต์แรกท่านผู้ชมก็สามารถอัปเดตข่าวสารดูได้ที่นั่นพรุ่งนี้ครับวันที่7 5 มีนาคมเนี่ยเขาจะมีการประกาศเตือนอีกฉบับต่อไปก็ลองไปอ่านประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาจะประกาศเตือนว่าวันที่7กับ8เนี่ยระวังยังไงต่อไปนะครับเอาละครับก็ แนะนำกันว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง อากาศด้วยนะครับเรื่องอากาศ มาเรื่องมาตรการ ช่วยผ่านบัตรคนจนมาตรการคนละครึ่งเฟส 4นะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับยังเท่าเดิมอยู่ คนละครึ่งก็มีโครงการเพิ่มกำลังซื้อ บัตรคนจนก็มีโครงการเพิ่มกำลังซื้อก็ได้เงินเพิ่มกำลังซื้อพิเศษเข้าไปแล้ววันที่1 2 ครั้ง ก็คือ1 กุมภาพันธ์กับ1 มีนา1 มีนา และเงินเพิ่มกำลังซื้อ200 บาทจะเข้าบัตรคนจนอีก1 เมษา ก็จบครับหมดมาตรการคนละ เพิ่มกำลังซื้อนะครับบัตรคนจน ส่วนมาตรการอื่นๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟส 4ได้รับการเติมเงิน 1,200 เข้าไปในแอปเป๋าตังหลายคนบ่นบอกว่าได้น้อยจังใช้หมดไปแล้วนะครับ สำหรับวันสิ้นสุดโครงการก็คือ30 เมษายนนะครับก็จะสิ้นสุดโครงการแต่ก็มีข่าวแว่วๆมาว่า มีข่าวนะครับเป็นข่าว อย่างไม่เป็นทางการครับว่าอาจจะมีคนละครึ่งเฟส 5ก็รอฟังข่าวกันต่อไปครับว่ารัฐบาลจะว่ายังไง แต่ข่าวเนี่ย มีแหล่งข่าวคำว่าแหล่งข่าวก็คือมีการพูดกันในวงใน เกี่ยวกับ กระทรวงที่เกี่ยวข้อง เขากำลังปรึกษาหารือกันอยู่ว่าจะต่อเฟส 5ให้ดีไหมคนละครึ่งนะครับแต่ว่าคนละครึ่งเฟส 4เนี่ยจะสิ้นสุดโครงการ30 เมษายนนะครับ ในขณะที่เรื่องของอสมครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 นะครับ506 เดือนนั้นคณะรัฐมนตรีอนุมัติตั้งแต่8 กุมภาพันธ์ 65 วันจ่ายก็ออกมาแล้วครับ วันจ่ายจ่าย15 มีนาคมนะครับ จ่าย15 มีนาคมนี่ 2,500 ตกเบิกตุลา 64 ถึงสิ้นกุมภา 65 5 เดือนเดือนละ500เป็น 2,500 ได้รับ18 มีนาคมนะครับ ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 นะครับ แล้วก็เหลืออีก500ต้องทำงานของเดือนมีนาสิ้นเดือนมีนาไปก่อน แล้วก็จะได้ไปรับ18 เมษาอีก500นี่คือ การ จ่ายค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ของอสมนะครับ เสร็จแล้วเดือนนี้อสมจะได้รับค่าป่วยการนะครับค่าป่วยการปกติที่เคยได้รับทุกเดือนก็คือวันที่15 มีนา 1,000 ก็นั่นหมายความว่าเดือนมีนาพี่น้องจะได้รับเงิน2ครั้งก็คือวันที่15 มีนารับ 1,000 ค่าป่วยการปกติเป็นค่าป่วยการของเดือนกุมภานะครับ 1,000 นะครับแล้วก็วันที่18 มีนารับค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ตุลา 64 ถึงกุมภา 65 5 เดือน 2,500 สรุป15 กับ 18 2 เงินรวมกัน พี่น้องก็จะได้รับเงินทั้งสิ้น 3,500 ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมและก็อสสด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันหักชกสสมเดือนนี้หักวันที่15นะครับ237 บาทเพื่อช่วยเหลืออสมที่เสียชีวิต474 คนนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมจะทำคลิปแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการหักแล้วก็ลิงก์กดดูรายชื่อ สมาชิกที่เสียชีวิตนะครับนอกจากนั้นคนที่ค้างจ่ายเดือนก่อนยังมีหักมากกว่า237 บาทนะครับแต่ยอดหัก15 มีนาเนี่ย237 บาทใครค้างจ่ายก็มีหัก15 มีนาหักเพิ่มกว่านี้และหัก18 มีนาก็หักเพิ่มกว่านี้เช่นเดียวกันนี่ครับ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวด้านอสมค่าเสี่ยงภัยและก็ค่าบริการนะครับรอรับ15 1,000 รอรับ18 2,500 ค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 นะครับ เอาละครับวกมาเรื่องเหล้าขาวและยาเพนิซิลลินนี่เป็นไงรักษาโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้จริงหรือไม่ ก็มีแวดวงโซเชียลมีการแชร์กันว่าเหล้าขาว นะถ้ากินควบคู่กับยาเพนิซิลลินเนี่ยแม้รักษาติดเชื้อได้นะติดเชื้อโควิด -19 อันนี้เป็นทางโซเชียลเขาแชร์กันไปแชร์กันมานะ ก็หยุดแชร์นะครับท่านผู้ชมที่เคารพเพราะว่า เราก็ไปติดตามข้อมูลข่าวสารมาแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะไปรักษาได้นะ หยุดแชร์นะครับใครที่เจอข้อมูล ที่มีการแชร์กันบนโลกโซเชียล ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับบอกว่าเหล้าขาวเนี่ยกินยังไงกินบวกกับยาเพนิซิลลินกินเข้าไปเลยกินยังไงเนี่ยจะรักษาโควิด -19 ได้นะอันนั้นไม่ใช่ความจริงนะครับ เราก็ต้องไปดูสรรพคุณมันไม่ใช่ความจริงตรงไหน นะ เหล้าขาวเนี่ยเป็นยาที่ไหน ไม่ใช่ยาครับเหล้าขาวเนี่ยก็เป็นแอลกอฮอล์เป็นเครื่องดื่ม ถ้าดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเป็นไง ก็ แอลกอฮอล์เขาก็เข้าสู่ร่างกายไปก็ทำให้เกิดการหมุนเวียนของเลือดดีขึ้นอะไรก็ว่ากันไป เสร็จแล้วแอลกอฮอล์ก็ออกฤทธิ์ไปมีผลต่อสมองประสาทอะไรก็ว่ากันไปก็เกิดความเมาไปกินมากก็เมานะกินน้อยก็ช่วยให้ รับประทานอาหารอร่อยเหมือนกันถ้ากิน พอเป็นยาเขาเรียกว่ากินพอเป็นยาเนี่ย กินไม่ให้เกิดโรคเนี่ยก็ พอได้นะเอาพูดภาษาชาวบ้านกันเลยนะ กินน้อยๆเป็นยากินมากเป็น ยาพิษว่ากันไปนะคือถ้าเมาแล้วมันก็เป็นพิษนะ เกิดเสียสุขภาพต่อไปนี่คือเหล้าขาวนะ เสร็จแล้วมีฤทธิ์ไปยับยั้งเชื้อไวรัสโควิด -19 อะไรไหมไม่มีครับมันไม่มีมันไม่ได้ไปฆ่าเชื้อโควิด -19 ได้แล้วมันจะไปรักษาโควิด -19 ได้ยังไงนี่สรรพคุณเอากันตรงๆพูดไปตรงมาอย่างนี้เลย เอาทีนี้มาดูเพนิซิลลิน เพนิซิลลินถ้ากินเข้าไปแล้วมันจะไปฆ่าเชื้อโควิด -19 ได้ไหมมันจะไปทำให้โรคโควิด -19 หายไหมไม่ครับเราก็ไปตรวจสอบข้อมูลมาแล้ว เราก็ไปตรวจสอบข้อมูลมาเราไปศึกษาดูตามเว็บไซต์ต่างๆเราไปค้นคว้าว่ายาเพนิซิลลินมันคืออะไร เขาก็บอกว่ายาเพนิซิลลินคือเป็นยาปฏิชีวนะ นะรักษา อาการหรือว่าโรคที่ติดเชื้อแบคทีเรีย โรคที่ติดเชื้อแบคทีเรียก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผลฝีหนองอักเสบต่างๆที่พี่น้องชาวบ้านเข้าใจนั่นแหละครับยาเพนิซิลลินเนี่ยก็เป็นยาแก้อักเสบ แต่เป็นการแก้อักเสบที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะ ยาเพนิซิลลินเนี่ยพูดตรงไปตรงมาก็คือยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาแก้อักเสบ ยาที่ไปฆ่าเชื้อแบคทีเรีย โรคที่เป็นจากเชื้อแบคทีเรียเอาเพนิซิลลินรักษาได้เช่นเป็นฝีเป็นหนองเป็นอักเสบต่างๆนะแผลอักเสบ ว่ากันไปนี่เพนิซิลลินนะ แล้วไปเกี่ยวอะไรกับโควิด -19 ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยครับเพราะว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสนะเป็นเชื้อไวรัส ชนิดหนึ่ง นะ คล้ายๆกับ ไวรัสไข้หวัดใหญ่นี่โควิด -19 โคโรนา 2019 นี่ เป็นไวรัส และก็การทำงานของเชื้อไวรัสชนิดนี้ทำงานเมื่อเข้าสู่ร่างกายทำงานคล้ายๆกับไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆก่อนหน้านี้ นะครับ ทีนี้ ยาเพนิซิลลินนี่ไม่ได้มีฤทธิ์ไปยับยั้งเชื้อโควิด -19 นะไม่ได้มีฤทธิ์ไปฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพราะฉะนั้นยาเพนิซิลลินจึงไม่มีโอกาสที่จะไปรักษา โรคโควิด -19 ได้เลยนะครับเพราะนั้นนี่ก็คือข้อมูลที่เราไปสืบค้นมาแล้วนะครับสรุปแล้วเรื่องกินเหล้าขาวกับกินยาเพนิซิลลินเนี่ย แล้วรักษาโรคโควิด -19 ได้เนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปแชร์ อย่าไปส่งต่อข้อมูลเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเดี๋ยวไปกินเหล้าขาวกับเพนิซิลลินจะไปกันใหญ่เลยมันไม่รักษานะครับมันไม่รักษาได้ แล้วการรักษาโรคโควิด เขารักษากันยังไง ทีนี้ เราก็ไปศึกษาข้อมูลมา การรักษาโรคโควิด -19 โดยแพทย์เนี่ยเขารักษา ด้วย ยาต้านเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครับยาที่ต้านเชื้อหลักๆก็คือยาฟาวิพิลาเวีย นะ ยาเม็ด ฟาวิพิลาเวีย นี่ถ้าจะใช้ตัวยาเพื่อจะฆ่าเชื้อโควิด -19 กินนี่ก็ต้องกินตาม คำสั่งของแพทย์กินอยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์แพทย์เขาจะจัดให้กินกี่วันกี่เม็ดอะไรก็แล้วแต่แพทย์สั่งให้กินนะ ฟาวิพิลาเวียนี่คือตัวยาที่จะรักษาโควิด -19 ได้จริง ก็แล้วแต่แพทย์จะให้ ก่อนแพทย์จะรักษาจะให้ยาฟาวิพิลาเวียหรือเปล่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ว่า ผู้ป่วย สมควรจะได้รับยาไหมเขาก็จะประเมินอาการ ถ้าไม่สมควรจะได้รับยาผู้ป่วยแพทย์เขาอาจจะให้เฉพาะฟ้าทลายโจร และให้ยารักษาตามอาการมาก็ได้เช่นให้ฟ้าทลายโจรมากินเสร็จแล้วถ้ามีอาการปวดหัวก็ให้พาราทำนองนี้ถ้ามีอาการน้ำมูกไหลมีไอก็ให้ยาแก้ไอให้ยาลดแก้แพ้ก็ว่าไป บางคนอาจจะไม่ได้ยาฟาวิพิลาเวีย ถ้าแพทย์มาให้ก็จะได้กินเฉพาะยา ฟ้าทลายโจรหรือได้ยินยารักษาตามอาการทำนองนี้นะครับแต่ถ้าแพทย์ประเมินแล้วว่าสมควรได้รับการ กินยาฟาวิพิลาเวียซึ่งเป็นยาต้านเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นี่แพทย์ก็จะให้ นั่นจึงเป็นการรักษา โรค ติดเชื้อโควิด -19 ที่ถูกต้อง ตามที่เราไปศึกษามานะครับ นะเอาละใครที่ติดเชื้อไวรัสใครที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือติดเชื้อโควิด -19 ก็อย่าไปกินเหล้าขาวกับยาเพนิซิลลินให้เสียเวลาหรอกถ้าเกิด เราเป็นมากขึ้นเกิดเชื้อลงปอดมันจะรักษาไม่ทัน วิธีเราที่ช่องของเราแนะนำดีที่สุดก็คือถ้าท่านตรวจ ATK แล้วมี ผลเป็นบวกพบแพทย์เลยครับโรงพยาบาล แน่นอนท่านจะได้รับการรักษา นะครับถ้าท่านสมควรจะได้รับยาต้านเชื้อโควิด -19 ยาฟาวิพิลาเวียแพทย์ก็จะจัดให้ นะครับถ้าท่านมีอาการอื่นๆร่วมด้วยท่านก็จะได้รับยาตามอาการ พารา ปวดหัว ยา ลดน้ำมูกยาลดไอก็ว่ากันไปถ้ามีอาการนอกจากนั้นก็จะได้กินยาฟ้าทลายโจรด้วยนะครับนั่นจึงจะเป็นการรักษาที่ถูกต้องการรักษาที่ถูกต้องก็คือถ้าตรวจพบเชื้อ ด้วย ATK อะไรก็แล้วแต่ เพราะแพทย์อย่างเดียวครับชัวร์ที่สุดนะ ไปรักษากับคุณหมอเท่านั้นชัวร์ที่สุด ส่วนจะซื้อเหล้าขาวกับยาเพนิซิลลินมากินเองอย่าทำเด็ดขาดครับ เอาละครับก็คิดว่าการพูดการคุยค่ำคืนวันนี้ก็คงจะสร้างประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านพอสมควรนะครับถ้าว่าท่านชอบก็กดไลค์ถ้าคิดว่าใช่ก็กดแชร์ต่อไปครับคลิปนี้นะครับแล้วถ้าท่านอยากจะรับข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์มาฟังคุยดึกๆดื่นๆแบบนี้กับช่องของเราก็กดติดตามไว้ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เมื่อเรามีเรื่องใหม่ๆมาคุยมาเล่าสู่กันฟังก็จะมาพูดมาคุยแบบนี้เป็นประจำนะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนอนหลับฝันดีครับมีความสุข ลาไปก่อนครับปิดท้ายรายการด้วยเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนขับร้องโดยดอนพรบำเพ็ญนะครับเมื่อฟังจบแล้วก็ลากันไปก่อนถ้าอยากจะฟังเพลงเจ้าไปยาม อ้ายจนอีกครั้งก็กดค้นหาเจ้าไปยามอ้ายจนทาง YouTube ก็กดฟังได้ทุกวันทุกเวลาครับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อไปและคลิปต่อๆไปครับโชคดีทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น มืออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน